ใครที่กำลังมองหาลำโพงที่เสียงดีเบสแน่นราคาย่อมเยาห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้เลยนะคะสำหรับลำโพง Tribit XSound Plus 2 วันนี้เราจะมารีวิวให้ฟังว่าน้องคนนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างไงบ้าง Tribit XSound Plus 2 นะคะให้เสียงที่ดังเคลียร์แน่น ไม่ว่าจะเปิดดังแค่ไหนนะคะ เสียงก็ไม่แตกเรียกได้ว่าเสียงไพเราะตลอดการฟังเพลงเลยนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้ใช้การเชื่อมต่อ bluetooth แบบ 5.3 ความเสถียรดีเยี่ยมเชื่อมต่อไวไม่ว่าจะเป็นดูหนังเล่นเกมหรือฟังเพลงเชื่อมต่อได้ที่สำคัญนะคะ สัญญาณเสถียรตลอดการใช้งานแน่นอน และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะ รองรับ TWS ซื้อ 2 ตัวเชื่อมต่อคู่เสียงสเตอริโอเรียกได้ว่าจัดเต็มอย่างแน่นอน และแบตของเจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอึดมาก สามารถเปิดเพลงติดต่อกันได้เป็นเวลายาวนานหลายชั่วโมงเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ ยังกันน้ำระดับ IPX7 ไม่ว่าจะเป็นโดนน้ำหรือโดนฝนก็ไม่ต้องกังวลใจ สรุปง่ายๆนะคะ เบสดี เสียงแน่น ขนาดพกพาง่าย ราคาย่อมเยา ใครที่กำลังเล็งลำโพงขนาดพกพาอยู่ ลองพิจารณาเจ้าตัว Tribit XSound Plus 2 ตัวนี้ไว้ได้นะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.mercular.com นะคะ เพราะ Gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular ค่ะ และที่สำคัญเหมือนเดิมนะคะ ท้ายคลิปแล้วถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ติชมหรือว่าแนะนำกันได้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปสู่ในคลิปต่อไปแบบมีคุณภาพนั่นเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ